ฉันใส่รองเท้าผ้าใบคู่นี้มาแล้ว ห้า ปีแต่ไม่ยอมทิ้งเด็ดขาดนี่คือรองเท้าผ้าใบรุ่นใหม่สำหรับฤดูใบไม้ร่วงที่ เอซิกส์ เปิดตัวในเดือนกันยายนพื้นรองเท้าใช้เทคโนโลยียางรถยนต์ซึ่งถึงแม้จะใส่ สามสิบ ปีก็ไม่มีการสึกหรอพื้นรองเท้าด้านนอกที่มีลักษณะเป็นเฟืองมีแรงยึดเกาะที่ดีเยี่ยมแข็งแรงและยืดหยุ่นไม่ลื่นง่ายและทนทานเป็นเลิศความรู้สึกในการสวมใส่สบายมากราวกับสั่งตัดมาเฉพาะสำหรับเท้าของตัวเอง ส่วนบนทำจากหนังวัวนำเข้าผลิตด้วยมือมีน้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดีเมื่อสวมใส่จะไม่มีกลิ่นเท้าและไม่กัดเท้า เพิ่มความสูงทันที ห้า เซนติเมตรเสริมสร้างความมั่นใจ ในทันทีและเน้นเสน่ห์ของผู้ชายปรับปรุงท่าทางการยืนออกแบบตามหลักศิลศาสตร์เพื่อลดแรงกดบนฝ่าเท้าปรับปรุงรูปเท้าและแก้ไขอาการนิ้วหัวแม่เท้าเอียงรองเท้านุ่มและเบาแม้จะเดินทางไกลก็สบายมากเหมาะสำหรับการเดินทางการออกเดทและสถานการณ์สบายๆต่างๆและสามารถสวมใส่ได้ตลอดทั้งปีก่อนหน้านี้ฉันซื้อคู่หนึ่งในราคา สามพัน บาทแต่วันนี้ในช่วงโปรโมชั่นของผู้ผลิตรีบสั่งซื้อสองคู่ทันทีตอนนี้สองคู่ราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้เป็นวันสุดท้ายของโปรโมชั่นของผู้ผลิต ใครสนใจให้รีบสั่งซื้อราคาจะกลับไปเป็นปกติในวันพรุ่งนี้ หากไม่พอใจภายในเจ็ดวันหลังจากได้รับสินค้าสามารถขอคืนเงินเต็มจำนวนได้